สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถขนาด สี่สิบ แรง สองเพลานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ รถสภาพใหม่นะครับ ใหม่มาก ใช้งาน สองร้อย ชั่วโมงนะครับ ใหม่แท้นะครับ รถก็ สอง ปีนะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่นะครับ ท่อนคลัตช์ไม่มีตัดนะครับ หัวน้องหัวน็อตนี่ใสๆเลยนะครับ สีสันทุกอย่างคือรถเดิมๆทั้งหมด รถสภาพแบบ ใกล้เคียงรถใหม่เลยนะครับ คานล่างรอยถลอกยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ รถถือว่าสวยเดิมมากนะครับ อันนี้ ดู น็อตล้อนะฮะ ใสๆเลยครับ มาร์คโรงงานก็ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ รถคือใกล้เคียงกับรถใหม่เลยนะครับ รอยถลอกด้านหลังก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ สีนี่ยังแบบสดๆอยู่เลยนะครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบถ้วน รอยถลอกยังไม่ค่อยมี ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ สีล้อหลังยังไม่เคยแกะ รถไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรเลยนะครับ เนี่ยฮะ ดูยางนะฮะ ขน ขนแบบยางใหม่ยังติดอยู่นะฮะ ยังแบบ ถ้าเกิดลูกค้าแบบต้องการแบบ เอ่อ รถสภาพใหม่ๆนะครับ แต่คือก็ไม่อยากจะไปลงทุนกับรถใหม่มากนะครับ ก็ ลองดูตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลือก ก็ถือว่าทุน ค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ได้รถสภาพใหม่ๆ รถ สองร้อย ชั่วโมงเองครับ แทบไม่ได้ใช้นะครับ แบบ เอาว่าถ้าเกิดเรา เราซื้อรถใหม่มาแล้ว ใช้งานไปแค่ สองร้อย ชั่วโมงขาดทุนไปแสนกว่าบาทนี่ถือว่า แหมเรานี่เสียดายมากเลยนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้า แล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนอะไรก็มีพร้อมนะครับ รถสภาพสวย นะครับ เดิมๆ ชั่วโมงน้อยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าแบบ เอ่อ ต้องการที่ จะเปลี่ยนอุปกรณ์หลังนะครับ อยากจะได้ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใช้ในสวนอะไรนะฮะ ใช้ส่วนตัวใช้เองอะไรเงี้ย เปลี่ยนได้นะครับ ราคานี้ก็เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ว่าไม่เคยใช้รถนะครับ อยากจะได้รถใหม่ๆนะครับ แต่ก็ save ต้นทุนเผื่อเอาไปลงทุนอย่างอื่นนะครับ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างอื่นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใหม่มาก แล้วก็ ไม่จุกจิกเลยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านนะครับ เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับ มาทดลองขับมาดูได้นะครับ รถสภาพสวยเลย สองร้อย ชั่วโมง เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ